สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอเกมเล่ห์รักวังหลวงค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการอัพอำนาจนะคะ ก็คือตอนนี้ของเราเป็นกิจอำนาจอยู่เนาะเป็นกิจกรรมให้เราเพิ่มอำนาจไปเรื่อยๆซึ่งมันมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะสำหรับการเพิ่มอำนาจของเราหลักๆเลยเรามาดูตรงนี้นี่ อำนาจของเราตอนนี้พลังเราอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านนะคะ ตรงนี้ เราก็จะมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองกัน โดยการอันดับแรกนะคะ เราจะมาเพิ่มพลังให้กับ partner คู่หูของเราค่ะ เราสามารถเพิ่มพลังให้กับคู่หูของเราได้หลายแบบนะคะ ก็คือ
ชีวิตของหวานเอ๋อร์นี้พบผู้คน
ก็คือสามารถอัพเลเวลตรงนี้ได้นะคะ หรืออย่าลืมอัพคุณภาพได้ด้วย แบบนี้ เห็นไหมเพิ่มอำนาจขึ้นมา หรือจะใช้ผลเพิ่มคุณภาพไอ้ตัวนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เพิ่มได้เลย ตอนนี้เนี่ยทัพทิมจะเพิ่มอำนาจให้กับน้องลีไปนะคะ นอกจากนี้นะคะทุกคน ทุกคนยังสามารถเลื่อนขั้นให้กับคู่หูของเราได้ค่ะ อย่างวันนี้ทัพทิมจะมาเลื่อนขั้นให้กับน้องฟ่านหลี่ฮวานะคะ จากหัวหน้าฝ่ายสีส้มนะคะ จะกลายเป็นสีเหลือง ตรงนี้ ที่สำคัญเลยนะทุกคนมาดูคลังค่ะ ตรงเลื่อนขั้นด้านบนตรงนี้นะคะ ทุกคนจะมีเอ่อหมวก หมวกคนสนิทเสื้อคลุมแล้วก็สายรัดตรงเนี้ยให้อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะหลอมมา เห็นไหม มันจะช่วยให้เราเพิ่ม อัปเกรดพลังให้กับคู่หูเราได้ค่ะ นี่ อย่างตอนนี้ทัพทิมมีประธานฝ่ายครบละ เราต้องมีสามตัวครบแบบนี้เราถึงจะอัปเกรดคู่หูเราได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้จะอัพน้องฟ้านหลี่ฮวาเนาะเลื่อนขั้นเลยนะคะ นี่พลังก็จะขึ้นเยอะมาก หลังจากนั้นเราก็ ให้ผลน้องไปเลยแบบนี้ ยี่สิบล้านแหละ อ่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของคู่หูก็ยังเพิ่มได้อีกก็คือมีการเปลี่ยนชุด อย่างถ้าสมมติใครสะสมชุดนะคะ นี่ของน้อง ของน้องฟ้าหลี่ฮวาทับทิมสะสมชุดเอาไว้เดี๋ยวจะเปิดใช้นะคะ แล้วก็มีบำเพ็ญด้วยเราสะสมสมุดบำเพ็ญนะคะ ก็คือสามารถอัพได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของเข้าใจตรงนี้ก็คือเราสามารถอัพได้ด้วยนี่ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้คะแนนเยอะอยู่นะ และนอกจากนี้ในส่วนของความรู้นะคะ ก็สามารถ เอ่อ มีความรู้ได้ เราเอาถุงห่อแต้มความรู้ให้ก่อน ตรงนี้เขาต้องการนี่ หนึ่งพัน แต้ม มี มี หนึ่งพัน แต้มละ แล้วก็เรียนได้เลย เข้ามาแบบนี้เรายังสามารถซื้อชุดให้ตัวเองได้ค่ะ อย่าลืมดูตรงนี้นะคะ นี่ ม้วนผ้าเรามีอยู่ สี่สิบแปด ม้วน เราสามารถซื้อชุดได้นะ ชุดที่แบบ ชุดใหม่ๆตรงนี้มันจะมีค่าอำนาจอยู่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อชุดเนาะ การซื้อชุดก็คือช่วยเพิ่มอำนาจให้เรามากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ยังไม่ซื้อนะคะ ถ้าใครสะสมฉากอะไรไว้เนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ห้องส่วนตัวนี่ มีใหม่มาตรงนี้อย่าลืมเปิดใช้ด้วยนะคะ พอเปิดใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถอัพพลังเพิ่มได้จากการแต่งงานของลูกค่ะ เรามาที่แม่สื่อนะคะ แต่งงาน แต่ตรงนี้ทุกคนต้องเก็บหินก่อนนะ เรามาดูกันว่า คือตอนนี้ของทับทิมมันมีแต่จอหยวน จอหยวนแล้วอ่ะ มันก็จะแต่งงานยากหน่อย จะมีแต่พวกข้ามเซิร์ฟมาเห็นไหม หรือเราจะ เอ่อ หาคู่ในเซิร์ฟของเราเฉยๆก็ได้ อ่ะ สมมติว่าทับทิมอยากจะ จะแต่งงานน้องคนนี้ จะส่งลูกคนนี้แต่งงานนะคะ เราก็คลิกหาคู่นะคะ แล้วก็สู่ขอเซิร์ฟนี้ตรงนี้เลย แล้วก็คลิกสู่ขอ แบบนี้ เราก็รอให้เพื่อนเราอะค่ะ มาสู่ขอลูกของเรานะคะ นอกจากนี้ลูกบุญธรรมของเราค่ะ เราสามารถให้ลูกบุญธรรมเราเรียนให้จบนะคะ เราฟื้นฟูเนาะ แล้วก็ใช้ตัวช่วยแบบนี้ หนึ่งคลิกสั่งสอนไปนี่เรียนให้จบนะคะ พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้อำนาจมากขึ้นนั่นเองค่ะ พอตรงนี้เราว่างสองสล็อตเห็นไหม เราก็อย่าลืมไปเดทกับผู้ชายต่อนะคะ เดทกับคนรู้ใจเพื่อที่เราจะได้ลูกนะคะ ได้ลูกมาเลี้ยง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ก็เดทเพิ่ม นี่ได้ลูกสองคนละเห็นไหม ได้แล้วก็อย่าลืมกลับไปดูแลลูกนะคะ ตั้งชื่อลูกด้วย แล้วก็เพิ่ม speed ได้ค่ะ ตรงนี้เราต้องมีซุปบัวหิมะก่อนนะ เราถึงจะเพิ่ม speed ได้นะ แบบนี้นะคะ เราอาจจะเพิ่ม speed ให้น้องนิดนึง อ่ะ กลับมา นอกจากลูกแต่งงานแล้ว ลูกเรียนจบแล้วเนี่ย เรายังสามารถเพิ่มได้โดยการไปที่คนรู้ใจนะคะ ในส่วนของคนรู้ใจทุกๆครั้งที่เราเดทอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งอันนะ ทุกครั้งที่เราเดทอะค่ะ เราจะได้ค่าพันธนาการขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม ตรงนี้ค่ะคือค่าพันธนาการนี่ตรงนี้ เราคลิกเข้าไปนะ แล้วก็ตรงพันธนาการนะคะ เราสามารถอัปเกรดค่าพันธนาการขึ้นมาได้แบบนี้ เห็นไหม นี่ ก็จะได้พลังเพิ่มนะคะ มันต้องดูนะคะว่าคนรู้ใจของเราแต่ละคนนะมีค่าพันธนาการใครบ้างตรงนี้นะคะ อย่างเช่นอิงเจินนะคะ นี่ก็จะพันธนาการสองคนนี้ พอคลิกไปสองคนนี้พลังอำนาจทั้งหมดเนี่ยก็จะไปเพิ่มเลือดให้กับสองคนนี้นะคะ นอกจากนี้ในศักดินาก็เช่นกันค่ะ ในศักดินาทุกๆครั้งที่เราเก็บนะ ทุกครั้งเรามาที่คลังนะคะ เรามาเพิ่มอำนาจเห็นไหม ตรงนี้เราสามารถอัพเลเวลตรงนี้ได้ มันจะเพิ่มโบนัสให้กับคู่หูเหล่านี้นะคะ นี่ แบบนี้ แบบนี้ นี่ ในศักดินานะคะ จะมีสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่แบบซื้อของอะไรไว้แบบนี้อย่าลืมเปิดใช้นะคะ อัพเลเวล นอกจากนี้นะคะ ทุกคนสามารถเก็บหินค่ะ เก็บหินตรงนี้นะคะ หินที่เราเอาไว้หา partner ค่ะ ตรงนี้ หินตรงนี้จะได้มาจากการเข้าร่วมกิจต่างๆ อย่างเช่น กิจอำนาจตรงนี้ค่ะ จะได้หินตรงนี้เห็นไหม หิน หินวีรสตรีนะคะ เราก็คือต้องเก็บให้ครบเนาะ เก็บให้ครบ สิบ คน เราก็จะได้คู่หูมารับคู่หูตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะได้คู่หูมาหนึ่งคน ทีนี้เนี่ยพอเราเก็บคู่หูครบทั้งสี่คนแล้ว แต่เรายังมีหินเพิ่มเรื่อยๆ ทุกๆครั้งที่เราเล่นเล่นกิจกรรมต่างๆใช่ไหม ถ้ามันครบสิบอย่างเงี้ยค่ะ ครบสิบสองแล้ว เราสามารถไปอัปเกรดได้ อย่างเช่นของคนนี้เห็นไหม พันธนาการตรงนี้สามารถเอามาอัปเกรดได้ น้องก็จะเพิ่มพลังให้น้องอีชินอ๋องนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังให้เราด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตรงขุนนางค่ะทุกคน ตรงขุนนางนะ แล้วเราจะมีคำว่าชื่อเสียงบัณฑิตค่ะ ตรงชื่อเสียงบัณฑิตเนี่ย เราสามารถ เอ่อ เก็บไอเทมนะมา อัปเกรดตรงนี้ได้ด้วย ด้านบนตรงนี้จะเป็นการเอ่อ อัพเลเวลให้กับลูกของเรานะคะ บัณฑิตของเรา แต่ถ้าเป็นด้านล่างเนี่ย เราจะอัพเลเวลให้กับคู่หูตัวอื่นๆด้วย อย่างเช่น อันเนี้ยถ้าเราอัพตัวนี้นะคะ คนที่จะได้รับก็คือคนที่มีจุดเด่นวางแผน ซึ่งมีทั้งหมด สาม คนที่เรามีนะคะ อันเนี้ยจุดเด่นปกครองอันเดียวก็จะมี สาม คน อย่างที่ทีมอัพก็คือ อย่างที่ปกติทีมชอบอัพก็คือตัวนี้ค่ะ จุดเด่นอำนาจ จุดเด่นอำนาจเดียวๆเนี่ยมีทั้งหมด หก คนนะ เราอัพทีเดียวพลังเพิ่ม หก คนเลย แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยอัพทีเดียวอ่ะ พลังจะเพิ่มแค่ สาม คน เห็นไหม เพราะฉะนั้นทัพทีมก็จะอัพตัวที่ทัพทีมมีเยอะค่ะ อย่างอันเนี้ย มีคู่หูทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ เป็นคู่หูที่มีคุณสมบัติสมดุลนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ตรงห้องครัวหลวงค่ะ เราสามารถทำอาหารเพิ่มโบนัสให้คู่หูได้ด้วยนะ เห็นไหม แต่จริงๆทัพทิมก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ตรงนี้อันแรกมันจะแบบเพิ่ม เพิ่มพลังให้คู่หู สองร้อย อันนี้เพิ่มพลังให้ ห้าร้อย อันนี้เพิ่มให้ สี่พัน หรือมีแต้มเติบโต สี่ร้อย ประมาณนี้ ก็คือแล้วแต่ละกันว่าใครเป็นสายทำอาหารสายปลูกผักอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถเพิ่มได้ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของคลังนะคะ ใน ในส่วนของคลังเนี่ย เราก็มีไอเทมอย่างพวกสมุดตรงนี้สามารถเพิ่มพลังให้กับ เอ่อ คู่หูของเราได้นะคะ แบบนี้นะ และสุดท้ายนะคะ เรามาที่สามตำหนักหกเรือนค่ะ มาที่วังหลวงของเรานะคะ ตรงวิทยายุทธวังหลวงค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีหยกพอนะ เราสามารถอัพเลเวลพลังเราได้นะ เห็นไหม ตรงนี้ค่ะ เราอัพพลังเราได้ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับเทคนิคการอัพพลังเนาะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์และทำให้ทุกคนเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ